สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตั้งปล่องควันรุ่น4กันนะครับ ที่หมู่บ้าน แพรมาพร คลอง4นะครับผม อันนี้นะครับ ท่อลอนคู่ก็เหมือนเดิมครับ เจาะไม่ขวางลอนน้ำ หลบเรียบร้อย ครับผมเนี่ยไม่ขวางทางลอนน้ำ น้ำลงซ้ายขวา กระเบื้องลอนคู่ก็ใส่ได้นะครับ ปล่องดูดควันรุ่น4นะครับ พื้นที่ที่ติดตั้ง เตี้ยสุดก็2.40 เมตรนะครับ ต่ำกว่านี้ปล่องมันจะเตี้ยครับ บ้านหลังนี้สูง2.35 เมตร ครับผม เวลาติดออกมาก็จะได้พื้นที่สูงจากพื้น 1.48 เมตร ครับผม แต่ถ้าเกิดหลังคาสูง2.50 เมตร 2.60 เมตรเราก็จะตั้งฝาชีได้สูงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นท่อแข็งนะครับผม ใส่ได้ตามหน้างานได้แค่นี้เองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ในชุดก็จะมีฝาชี ให้1ใบ มีพัดลม1ตัว ก็สวิตช์ ปลั๊กก็พร้อมชุดสายไฟนะครับ ก็ลูกค้าก็เสียบปลั๊กกับทางบ้านนะครับ แล้วก็มาเปิดสวิตช์กันตรงนี้ครับผม พัดลมเป็น12 นิ้วครับ หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับ